ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Yamaha ในการวางแผนการรุกตลาดครึ่งปีหลังของปีพ.ศ. 2568 จากเป้าหมายเดิมที่วางไว้ 247,000 คัน มีการปรับเป้าหมายใหม่ในปีนี้เป็น 270,000 คัน มีอัตราการเติบโตกว่า 10% โดยจะมีส่วนแบ่งตลาดเพิ่มขึ้นจาก 13.6 เป็น 15.5% ขณะนี้กระแสมอเตอร์ไซค์ออโตเมติกมีความนิยมเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยล่าสุดมีส่วนแบ่ง 55% ของตลาดรวมทั้งประเทศ โดย Yamaha มองเห็นโอกาสในการเติบโตของรถออโตเมติก จึงมีการเร่งปรับกำลังการผลิตให้เพิ่มขึ้น โดยในส่วนของออโตเมติกขนาด 125 ซีซี เป็น segment ที่มีการเติบโตสูงสุดในช่วงครึ่งปีแรก โดยเติบโตสูงถึง 30% ส่งผลให้ยอดขายของ Yamaha Fazzio เพิ่มขึ้นจากเดือนละ 2,000 คันเป็น 4,000 คัน ขณะที่ Grand Filano Hybrid เพิ่มขึ้นจาก 8,000 คันเป็น 10,000 คันต่อเดือน ก็ชัดเจนนะครับว่า กระแสของออโตเมติกขนาด 125 ซีซีขณะนี้เป็นรุ่นพื้นฐาน และเป็นออโตเมติกคันแรกของใครหลายๆคน โดยเฉพาะ Fazzio จากการตรวจสอบตัวเลขการจดทะเบียนในช่วง 5 เดือนแรกของปีนี้ มีตัวเลขสูงถึง 12,000 คัน ขณะที่ 5 เดือนแรกของปีที่แล้ว มีตัวเลข 10,000 คัน เท่ากับว่ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 20% ล่าสุด Yamaha เพิ่งจะมีการปรับสีสันใหม่ให้กับ Fazzio โดยรุ่น Standard Version จะมี 3 สี ประกอบไปด้วยสีดำ สีชมพูและสีเขียว เปิดราคา 50,900 บาท ส่วนรุ่น Smart Key Version มี 3 สีแบบ Two Tone ก็คือขาวน้ำเงิน เขียวขาว และน้ำเงินชมพู เปิดราคา 52,900 บาท ทั้ง 2 เวอร์ชั่นมีราคาที่ถูกกว่าเดิม และยังมีการรับประกัน 5 ปีหรือ 50,000 กิโลเมตร ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Yamaha ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา จุดเด่นของ Yamaha Fazzio Hybrid Connected ก็คือ มันเป็นออโตเมติกแฟชั่น trendy ดีไซน์ใหม่ ที่มีไฟหน้า ไฟท้าย ดีไซน์แคปซูล ทันสมัย เรือนไมล์ดิจิตอล LCD ก็เป็นทรงแคปซูลเช่นกัน กุญแจรีโมทอัจฉริยะหรือ smart key ควบคุมทุกอย่างในจุดเดียว เปิดปิดสตาร์ทเครื่องยนต์ ปลดล็อกคอ ปลดล็อกเบาะ และมีสัญญาณ Answer Back System เครื่องยนต์ Blue Core ขนาด 125 ซีซี ส่งกำลังแบบไฮบริดพร้อม smart motor generator ให้การออกตัวที่ดี อัตราเร่งดี และมีความประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิง กล่องเก็บของใต้เบาะนั่งความจุ 17.8 ลิตร และเป็นครั้งแรกที่มีตะขอเกี่ยวสัมภาระ 2 จุด บวกกับพื้นที่วางเท้าที่กว้างเป็นพิเศษ มีช่องต่อชาร์จแบตเตอรี่มือถือพร้อมฝาปิด และมีช่องใส่ของด้านหน้า ถังน้ำมันจุ 5.1 ลิตร ให้อัตราความประหยัดอยู่ที่ 62.5 กิโลเมตรต่อลิตร จากการเติบโตของ Yamaha Fazzio และ Grand Filano Hybrid เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าในกลุ่มของออโตเมติกขนาด 125 ซีซี กำลังมีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างมากมาย เรื่องราวของ Fazzio ในช่วงครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ
Gen ใหม่สไตล์เนี้ย